ทุกคนวันนี้แก้วตามาเดินเล่นสวนสาธารณะในประเทศไทยนะคะสวนลุมพินี บรรยากาศคือฝนสิตกเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ยผมฝ่ามืดครึ้มเฝือลังไหลโฮมลมแห้งพัดวัดไหลความหอน <laughs> เป็นว่าทองเลย <laughs> มากับไอ้ตู้คือเก่าทุกคนผม ตามภาษาบ้านๆบ่
ครับครับ
ตามภาษาบ่าวลาวเจ้าบ่ได้เป็นคนลาวเจ้าคือใส่ซื้อสองบ่าวลาวอ่ะชื่อว่าได้ได้น้องก็ได้โอ้ย
เอ๋
หึ
เรียนศาสตร์ว่ากี่ปี
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มากับน้องแก้วตา
สาราใต้ค่ะสวัสดีค่ะ
คนเป็นอย่างพวกเรียนออกกำลังกาย
โอ้ คนหลายเด้อวันนี้ มืดคือฝนสิตก ครึ้มแห้ง
เนี่ยเห็นบ่
เห็น
คนหลาย
คนเยอะมากทุกคน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนแต่ว่าก็ อุ้ยนกนกนกอะไรนกอะไร
เอาคุณมาพิสูจน์ยัง
มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเนาะอ้ายว่าประเทศไทยนี่เวลาเพิ่นเคารพธงชาติแม่นแท้บ่คือเขาว่าว่า
อ๋อ
อันเขาจะสิพากันยืนเบิด
อยากเห็นมาสัก
อยากเห็น เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นย่างเพิ่นแล่นเพิ่นนั่งหยังกะยาเพิ่นสิลุกยืนเนาะคนไทยอันนี้ก็คืออยากมาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันมีที่เดียวในประเทศไทยก็คือประเทศอื่นบ่มีมีแต่ประเทศไทยเนาะที่ว่าบ่มีหั่นก็คือข้อยบ่เคยเห็น
เคยเห็นเห็นแต่ในโทรทัศน์
เออเห็น เห็นแต่ประเทศไทยบ่ได้เห็นในประเทศอื่นข้อยบ่เคยไปประเทศอื่นว่าไงซะ
ประเทศอื่นก็บ่มีแนวนี้
แม่นบ่บ่ฮู้เด้อตรงนี้ค่ะแต่ว่าเห็นแต่อยู่นี่แล้วบัดนี้สิมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นนำกันได้เบิ่งนำกันเนาะ
อยากไปลอง เดี๋ยวไปขาย
ไปอ้าย
เร็วเร็ว
โอ้พี่น้องเอ้ย สิมาพิสูจน์มื้อนี้ ให้มันฮู้กันไปเลยว่ามันแม่นแท้บ่หรือว่าแนวใดเนาะเห็นแต่เขาเว้ากัน
เขาบอกกัน
<laughs> แม่นแล้วก็เห็นแต่ในโทรทัศน์ที่เขาฮ้องเพลงเนาะสิประมาณ หกโมงแลงกับแปดโมงเช้า
เนี่ย
อืม อยากเบิ่งอยากเห็น
จะได้ยินเพลงเสียงเพลงชาติไทยประมาณ
จะลองได้บ่จะลองได้บ่เพลงสัตว์
แปดโมงเช้า หกโมงแลงลองได้แล้วเนาะไอ้ เรียนตั้งแต่น้อย ซึมซับมาแต่น้อย
ซึมซับมันบ่ สอนแหน่เด้ออยากฮ้องได้
อืม
นั่งนี่บ่ นั่งนี่ก็ได้ป๊าด
ถึงได้เขาก็ยืน เจ้าถิ่นอีกแล้วเจอเจ้าถิ่น
เจอเจ้าถิ่นเยอะมากค่ะทุกคนแถวนี้
อ้วนแห้ง
เนียน เอ้ามันนอนลงอีกวันนี่ ปวดมันนอนลงทุกคน
นอนออกจากคน ใส่คำเนาะ
ฟ้ามืดครึ้มเฝือลังไร้โหม เด้ๆทุกคน เขาจะเริ่มหยุดแล้วได้บางคนก็หยุด
ได้ว่าหมอได้ จบแล้ว
เริ่มแล้วทุกคนกำลังเริ่ม อยู่ใกล้นี่ อยู่ใกล้ลำโพง
เด้อ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ไปเรื่อยๆก็
ยืน
โอ้โหเป็นยังไง
สุดยอดมาก
ฮะ
ดูดูทุกทุกที่
ทุกที่เลยเนาะ
ทุกคน
นี่แหละครับ ที่ ยืนฟังเพื่อเพื่อบรรเทาทุกข์ของคนไทย พอเพลงจบเขาก็แล่นต่อเห็นบ่
แม่นเด้เพลงจบเขาก็ไปเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้
เชื่อบ่บัดนี้เชื่อบ่เห็นแล้วบ่
เสื้อ
เห็นในความเป็นจริงแล้วมันบ่
เสื้อแล้ว สุดยอดอะดี แต่ก็จะมีมีมีลำโพงแบบนี้ไปทุกจุด
แม่น
ทุกจุดที่เป็นสวนสาธารณะมันกว้างเพิ่นก็เฮ็ดไปหลายๆหม้องหลายๆบ่อน
แม่น เออ
โอ้คักคักคัก
เอาไว้ประกาศแล้วก็ไว้เนี่ยเปิดเพลงชาติ
ประสานงานนั่นนี่เนาะย่านว่ามี หลายอย่างมันมีประโยชน์หลายอย่างทุกคนอ่ะเนาะ
หลายอย่างนะ
อืม เห็นกับตาแหละ
เห็นเห็นแล้วมันรู้สึกจังไดมันแบบ
ไอ้ รู้สึกประทับใจแทน
บ้านเฮามีบ่แนวนี้
บ้านเฮาบ้านเฮาบ่มีอ้าย
ลุมพินีค่ะ เรียนผู้ใช้บริการที่เข้ามาพักผ่อนและออกกำลังกายภายในสวนลุมพินีโปรดทราบ
นี่
สวนลุมพินีเปิดให้บริการ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงยี่สิบสองนาฬิกา
เขาจะมีกฎระเบียบเออประมาณเขาจะประกาศจังซั่น
สวนลุมพินีขอความร่วมมือโปรดรักษาความสะอาดภายในสวนขยะต่างๆโปรดคัดแยกตามประเภท
อืม
ดูยังคุณปะ
และนำขยะไปทิ้งที่ถังขยะ
ไป
และช่วยกันงดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นโฟมและพลาสติกเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมภายในสวน
สักเจ็ดนาทีพอแล้ว อู้คนมาออกกำลังกาย
สวนลุมพินีมีระเบียบห้ามสูบบุหรี่
เพิ่นประกาศเนาะทุกคน เพิ่นประกาศว่าให้
ห้ามดื่มสุราและ
อันนั้นนะให้รักษาความสะอาด
กดเขา เออกดข้อหาเนาะ
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามนั่นนี่
ขอความร่วมมือ
เพิ่นขอความร่วมมือห้ามให้อาหารนก
ระมัดระวังในการเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการค่ะ
อืม อืม เป็นการดีเลยนะ
มาจอดภายในลานจอดรถกรุณาปิดล็อกประตู
นั่น
การแจก
เป็นการแจ้งเนาะโอ้ยดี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 
การเตือนเขาเนาะ
มีระบบแบบดีแห้งดีหลาย โอ้ เบิ่งภาพบรรยากาศ คักคักคักทุกคน ตอนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วได้เห็นแล้วอ้าย
เออ
คัก คักแห้ง
จะเห็นกับตา
เสือ เห็นกับตาเสือใจหรือว่านับถือคนไทยนะคะคือเขา
เพราะว่าบ่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในโลกใบนี้
บ่เคยเห็นอ้ายข่อยบ่เคยเห็นเห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในโทรทัศน์ เอ้าฝนตก เห็นแท้แล้ว แม่นแท้เนาะแม่นแท้ทุกคนพากันมาพิสูจน์ได้มื้อนี้ ไปไปเขาโฮมไป น่ะฝนตกพี่น้อง สวนเพิ่นมีศาลาให้นั่งพัก นี่ เออคนหลายแท้อ้ายเขาเฮ็ดหยังค่ะ เขาเฮ็ดหยังทุกคน อืม
เต้นกันเนี่ย
แม่นบ่
เปิดเต้นเต้น จัดกิจกรรมประมาณนี้แหละในสวนนะ
อืม
นี่กูได้อยากเต้นเขาไปเต้นฝรั่งต่างชาติหลายหายเลยบ่เคยเต้นเลย
แม่นบ่เอ้ยเอ้ยนกขี่ใส่โอ้บ่แม่น ฝนย่อยใส่ อ๋อเขาไปเต้น
ไปเบิ่งใกล้ๆก็ได้
ไปเข้าไปเบิ่งเขาเต้นบ่เขาเห็นเนี่ยถ่ายได้อยู่บ่เนาะ
ได้
ลองนับเลขพร้อมกันนับเลขพร้อมกันง่ายๆเลยแค่หนึ่งสองสามขอนับ
ฝรั่งหลายเด้
เออขอนับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ฝรั่งเขาร่วมเต้นกับคนไทยก็มีความสุขนะ
เออ
เขาบ่แบ่งเชื้อชาติ
One two
เชื้อชาติเด้แต่ อยู่ไทยนี่ก็คือทุกเชื้อชาติเข้าร่วมได้
one
อืม
one
ก็ม่วน
one two one two one โอเค นี่แปลว่าทุกคนรู้จักจังหวะนี้อยู่แล้วนะครับ
ป๊าด มีการเต้นเต้นเต้นสวิง
ทีนี้เราลอง เข้ามาดูแล้วตบมือไปพร้อมกัน
อืม
five six seven
โอ้โหมีแต่ฝรั่ง
Everybody knows music.
โอ้โหฝนตก
ทุกคนรู้วิธีการเล่นดนตรีแล้วนะครับ
โอ้โหฝนตกแล้ว
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาเต้นด้วยกัน
ไปเขาไป
ตกทำนี่ไหน
โอเค ทีนี้ขอลองตบมือที่ one ตบมือที่หนึ่งอย่างเดียว ไม่ต้องตบสองครับ
โอ้ยาว
เนี่ย five six seven Let's count let's count.
ไม่ได้ยินเลย One two one two
Two one two one.
โอเค ถูกต้องครับ
Eight.
ทีนี้เมื่อกี้คือแบบตบมือที่ไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นะครับ แค่เราแค่ตบให้เป็นว่าโอเคแบบนี้เราไม่ค่อยใช้แบบที่เราใช้บ่อย คือตบมือที่สองนะครับ The one that we often do is we clap on the two. So let's try it together. ลองลองตบมือที่สองด้วยกันครับ Five, six, seven.
Six, seven, one, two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 , one, one, two, one, two, one, two,
And let's try with the music. We're gonna play the instrument we have, the one two instrument that we have. เออเรามีเครื่องดนตรีอยู่ในตัวและอยู่ในใจแล้วเราจะลองเล่นดนตรีไปพร้อมกับดีเจนี้ครับขอเพลงหน่อยครับ
หลาย
ค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาหาจังหวะ one two ด้วยกันเท้าสวย
สำหรับคลิปนี้ก็
ยกตัว
ขอตัวลาไปก่อน
จับจังหวะได้ไหมนะ
ข้อแรกของฟรีสไตล์อ่ะถ้าไม่มีใครรู้นะฟรีสไตล์การเต้นแบบ